สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงไร้สาย ยี่ห้อ Ingco สี่สิบ โวลต์ มาดูที่สเปคตัวเครื่องกันก่อน มอเตอร์เป็นมอเตอร์แบบไร้แปรงถ่าน ใช้แบตเตอรี่ ยี่สิบ โวลต์ สอง ก้อน แรงดันสูงสุด เก้าสิบ บาร์ อัตราการไหลของน้ำอยู่ที่ สี่ ลิตรต่อนาที ขอบอกราคาไว้ให้เลยละกันนะคะ สำหรับแบรนด์ Ingco ตัวนี้เนี่ย ราคาเครื่องเปล่าไม่รวมแบตเตอรี่ จะอยู่ที่ ห้าพันหกร้อยห้าสิบ บาท ซึ่งก็ราคาถูกกว่าเครื่องฉีดน้ำไร้สายยี่ห้ออื่นที่มีขายตอนนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Dewalt Makita Total หรือว่า Emtop ถ้าเป็นแบรนด์ Dewalt Makita เนี่ย ราคาเครื่องเปล่าจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่น ถึง สองหมื่น บาท แต่ถ้ารวมแบตเตอรี่กับที่ชาร์จไปด้วยก็ต้องมีงบประมาณ สองหมื่น ถึง สามหมื่น บาทนะคะ ส่วนของ Total หน้าตาแล้วก็สเปคเครื่องมันเหมือนของ Ingco เลยนะคะ คาดว่าน่าจะผลิตจากโรงงานเดียวกัน แต่ราคาจะสูงกว่าอยู่นิดนึง ส่วน Emtop เนี่ย ราคามันไม่แตกต่างจาก Ingco สักเท่าไหร่ แต่ด้วยความที่ไม่ค่อยรู้จักแบรนด์นี้นะคะ ก็เลยไม่ได้เลือกซื้อ ตัวทรงมันจะเหมือน Makita รุ่น แปดสิบ บาร์เลยนะคะ ก็คือมีถังน้ำอยู่ด้านล่าง ถ้าใครสนใจยี่ห้ออื่นๆที่โชว์เอาไว้นะคะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอ กลับมาที่แบรนด์ Ingco นะคะ ตัวแบตเตอรี่ของ Ingco ขั้วมันจะเป็นแบบนี้ สามารถใช้ร่วมกับแบตเตอรี่ของ Total J D e v e r แล้วก็ Emtop ได้ ขั้วแบตเตอรี่มันจะไม่เหมือนกับแบตทรง Makita นะคะ มันจะใส่ด้วยกันไม่ได้ หรือของแบรนด์โอซุกะพัมคินนะคะ พวกนี้ก็ใส่ไม่ได้เหมือนกัน แล้วก็ตัวแบตเตอรี่นะคะ มันไม่มีช่องให้เสียบแจ็คเพื่อชาร์จแบต ดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องซื้อแท่นชาร์จของมันเองด้วยนะคะ แบตของ Ingco นะคะ จะมีขนาด สี่ แอมป์ ห้า แอมป์ แล้วก็ หก แอมป์ แล้วแต่เราจะเลือกซื้อ ก้อนที่ถืออยู่จะเป็นขนาด ห้า แอมป์อาวนะคะ สำหรับแบตเตอรี่ ห้า แอมป์ สองก้อน ราคาจะตกอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท ตัวแบตเตอรี่สามารถกดเช็คไฟได้นะคะ สำหรับเครื่องชาร์จเนี่ยมันจะมีให้เลือกหลายแบบมากเลยนะคะ ทั้งแท่นชาร์จเดี่ยวแท่นชาร์จคู่ แล้วก็ยังแบ่งเป็นแบบชาร์จธรรมดากับชาร์จเร็วด้วยนะคะ สำหรับตัวนี้จะเป็นแบบแท่นชาร์จคู่ ชาร์จได้พร้อมกันสองก้อน และเป็นแบบชาร์จเร็วช่องละ สี่ แอมป์ ถ้าเอามาชาร์จตัวแบตเตอรี่ ห้า แอมป์ ใช้เวลาชั่วโมงครึ่งแบตก็จะเต็ม แท่นชาร์จตัวนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท ราคารวมของเครื่องนี้ก็จะตกอยู่ที่ เก้าพันสี่ร้อย บาท แต่พอดีเราซื้อผ่านแอปมันก็จะมีส่วนลด จ่ายไปจริงๆประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย บาท ก็เป็นราคาที่พอรับได้นะคะ ไม่สูงเวอร์จนเกินไป กลับมาดูที่ตัวเครื่องนะคะ มันสามารถที่จะดูดน้ำจากถังด้านบน หรือว่าจะดูดน้ำจากสายยางก็ได้ ตัวถังใส่น้ำจะมีความจุอยู่ที่ สิบห้า ลิตร เราสามารถถอดออกไปเติมน้ำได้ ยกดึงขึ้นมาตรงๆแบบนี้ได้เลย ด้านล่างถังมันจะมีข้อต่อแบบนี้ใส่อยู่ พอเราดึงถังขึ้นมาวาล์วด้านในก็จะปิด แต่ถ้าเราสวมถังเข้ากับตัวเครื่อง ข้อต่อตรงนี้มันก็จะดันวาล์วให้เปิดออก น้ำก็ไหลออกได้ ตอนใส่ถังก็แค่ดันมันลงไปนะคะ ให้มันลงล็อกดังกึก แล้วก็ล็อกถังด้านข้างสองฝั่ง ช่องใส่แบตจะอยู่ด้านล่างนะคะ เปิดตัวฝาครอบออกมา จะมีช่องสำหรับใส่แบตเตอรี่สองก้อน อุปกรณ์อื่นๆที่มากับเครื่องก็จะมี สายฉีดน้ำยาว ห้า เมตร ปืนฉีดน้ำแบบยาวจะเป็นแบบสองท่อนแล้วต้องเอามาต่อกัน แล้วก็มีหัวฉีดทั้งหมดสามแบบ ตัวแรกจะเป็นหัวฉีดแบบใบพัด หัวมันจะสามารถหมุนปรับความกว้างในการฉีดน้ำได้ ต่อไปเป็นหัวฉีดโฟมไว้ใส่พวกน้ำยาทำความสะอาด หัวสุดท้ายจะเป็นหัวแบบเทอร์โบ ตัวนี้เราไม่สามารถหมุนปรับอะไรที่หัวได้นะคะ น้ำที่ออกมามันจะหมุนควงเป็นวงกลม เดี๋ยวก็จะเห็นในคลิปนะคะ นอกจากนี้ก็มีลวดมาให้ด้วยนะคะ ใช้ตอนหัวฉีดอุดตัน ที่ตัวเครื่องมันจะมีล้อนะคะ แล้วก็มีที่ลากแบบกระเป๋าเดินทาง กดแล้วก็ดึงขึ้นนะคะ สามารถปรับระดับได้ ส่วนด้านล่างเป็นที่เก็บของ กดล็อกแล้วก็ดึงออกมาได้ ตรงนี้จะเป็นตัวล็อกสำหรับใส่ที่ฉีดโฟม ส่วนตรงนี้จะเป็นตัวเก็บสายฉีดน้ำ ใส่ปืนแล้วก็หัวฉีดลงไปได้นะคะ แต่เวลาที่ใช้งานต่อเนื่องเราก็ไม่ค่อยใช้น้ำจากถังสักเท่าไหร่ ส่วนใหญ่จะต่อสายยางเข้ากับก๊อกน้ำซะมากกว่า ก็จะเข็นไปแค่เท่านี้ มันจะมีหูหิ้วให้ยกด้วยนะคะ ตัวเครื่องเนี่ยจะหนัก หก กิโลกรัม สามารถยกไปไหนมาไหนได้สะดวกดี ข้อเสียของเครื่องตัวนี้ข้อแรกเลยคือมันไม่มีตัวกรองน้ำมาให้ เราควรกรองน้ำทุกครั้งนะคะ ไม่ว่าจะดูดน้ำจากถังหรือว่าสายยาง เพราะปั๊มพวกนี้แค่มันมีเศษเล็กๆไปติดข้างใน มันก็จะทำงานผิดปกติได้เลยนะคะ ข้อเสียข้อที่สองก็คือมันไม่มีตัวต่อสายยางมาให้ ถ้าเราจะดูดน้ำผ่านสายยาง เราต้องซื้อข้อต่อสวมเร็วมาเพิ่ม แล้วก็ไหนๆต้องซื้อแล้วนะคะ เราก็ควรซื้อหัวกรองน้ำมาต่อเพิ่มเข้าไปด้วยเลย อุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมนะคะ ตัวแรกก็จะเป็นข้อต่อตัวกรองน้ำ ปลายด้านหนึ่งจะเป็นข้อต่อสวมเร็วตัวผู้ ส่วนปลายอีกด้านจะเป็นเกลียวในขนาดหกหุน ตัวที่สองจะเป็นข้อต่อสวมเร็วตัวเมีย ปลายอีกด้านเป็นเกลียวนอกขนาดหกหุน สวมเข้ากับตัวกรองน้ำได้เลย ตัวสุดท้ายเป็นข้อต่อสวมเร็วตัวเมีย อีกด้านหนึ่งเป็นหัวต่อสายยางนะคะ เวลาใช้นะคะก็เอาด้านนี้ต่อกับข้อต่อตัวผู้ของปั๊มน้ำ ส่วนปลายอีกด้านหนึ่งก็ไว้ต่อสายยางนะคะ ต่อไปเป็นวิธีการต่ออุปกรณ์ฉีดน้ำ การต่อสายเข้ากับตัวเครื่อง เราต้องกดพลาสติกด้านนอกลงไปก่อน แล้วค่อยดันปลายสายเข้าไป สายก็จะถูกล็อกเอาไว้นะคะ ส่วนวิธีการถอดก็กดตัวพลาสติกลงไปแล้วค่อยดึงออก ตัวปืนฉีดน้ำมันจะมีสองท่อนนะคะ ตัวก้านมันจะมีเขี้ยวพลาสติกยื่นออกมาแบบนี้ ส่วนที่ตัวปืนมันก็จะมีร่องสำหรับสวมเข้าไป ตอนใส่หันให้เขี้ยวกับร่องมันตรงกัน ต้องใช้แรงดันเข้าไปหน่อยนะคะ เพราะว่ามันมีแรงจากสปริงต้านอยู่ จากนั้นหมุนขึ้นนะคะ เขี้ยวมันก็จะถูกล็อกเอาไว้ ถ้าจะถอดออกก็ผลักเข้าไปแล้วก็หมุนออก ส่วนปลายด้านที่ต่อกับหัวฉีดน้ำมันจะเป็นปุ่มกด มันจะมีร่องอยู่ด้วยนะคะ เวลาต่อเนี่ยเราต้องหันเขี้ยวของหัวฉีดน้ำให้มันตรงกัน กดปุ่มสีเหลืองแล้วก็ดันเข้าไปตรงๆได้เลย ตอนจะถอดก็กดปุ่มแล้วดึงออกเท่านั้นเองนะคะ ที่ตัวไกปืนเนี่ยมันจะมีระบบ safety อยู่ ถ้าเราต้องการใช้งานก็ผลักมาอีกด้านหนึ่งนะคะ มันถึงจะกดไกปืนได้ วิธีต่อสายฉีดน้ำกับตัวปืน ให้เราผลักคันโยกไปด้านหลัง แล้วก็ดันสายฉีดน้ำเข้าไป ถ้าจะถอดออกก็ผลักคันโยกไปด้านหลังแล้วก็ดึงออก อันนี้เป็นตอนที่เราจะใช้งานจริงแล้วนะคะ ก่อนที่จะเปิดก๊อกน้ำเราควรต่อปืนฉีดน้ำให้เรียบร้อยก่อน เพราะถ้าเราไม่ได้ต่อปืนฉีดน้ำแล้วไปเปิดก๊อก มันจะมีน้ำไหลออกจากตัวเครื่อง แม้ว่าเรายังไม่ได้เปิดเครื่องก็ตามนะคะ พอเปิดเครื่องปั๊มก็จะทำงาน ด้านซ้ายก็เป็นปุ่มเปิดปิดเครื่อง ส่วนด้านขวาเป็นปุ่มปรับความแรง จะปรับความแรงได้สามระดับนะคะ ตามไฟสีเขียวที่โชว์อยู่ด้านบน เบอร์สามจะมีแรงดันอยู่ที่หกเมกะปาสคาล หรือก็เท่ากับหกสิบบาร์นะคะ ส่วนเบอร์สองแรงดันอยู่ที่ สามจุดสอง เมกะปาสคาล เบอร์หนึ่งจะมีแรงดันอยู่ที่ สองจุดสี่ เมกะปาสคาลนะคะ เครื่องนี้ตั้งใจซื้อมาล้างคราบตะไคร่น้ำบนผนังโรงเรือน เดี๋ยวเรามาทดลองใช้งานเครื่องกัน ตัวแรกเป็นหัวฉีดโฟม ข้างในเป็นน้ำยาล้างจานนะคะ ตัวหัวฉีดสามารถหมุนปรับปริมาณน้ำยาให้ออกมาน้อยหรือมากได้ ต่อไปเป็นหัวฉีดแบบเทอร์โบ น้ำที่พ่นออกมามันจะหมุนควงเป็นวงกลม จากที่ใช้งานมาเนี่ย มันจะล้างทำความสะอาดพวกคราบต่างๆได้เร็วกว่าหัวพ่นแบบใบพัด อันนี้ใช้ speed แรงสุดนะคะ เบอร์สาม ในคลิปไม่ได้ปรับความเร็วของวิดีโอนะคะ เป็นความเร็วที่ใช้งานจริง ตอนนี้ใช้เป็น speed สองนะคะ แล้วก็ตัวนี้ใช้เป็นสปีดหนึ่ง มันก็ฉีดล้างคราบออกได้นะคะ แต่ว่าอาจจะต้องไล่ไปอย่างช้าๆหน่อย ส่วนอันนี้เป็นหัวพ่นแบบใบพัด สามารถปรับความกว้างของน้ำที่พ่นออกไปได้ แต่ยิ่งปรับมุมกว้างขึ้นเท่าไหร่นะคะ ความแรงของน้ำก็ยิ่งลดลง ถ้าจะฉีดแบบกว้างๆก็ต้องฉีดแช่ไว้นานหน่อยนะคะ สำหรับแบตเตอรี่ ห้า แอมป์ สองก้อนนะคะ จะใช้งานต่อเนื่องได้ประมาณ สามสิบ นาที โดยฉีดที่สปีดแรงสุดเบอร์ สาม สามารถล้างผนังโรงเรือนขนาด สามคูณสี่ เมตรได้หนึ่งหลังพอดี พื้นที่ที่ฉีดล้างเนี่ยมันก็กว้างอยู่นะคะ ฉีดล้างมุ้งส่วนผนังทั้งสี่ด้าน แล้วก็มุ้งตรงหน้าจั่วสองฝั่ง แต่พอใช้งานเสร็จเนี่ยทั้งเครื่องทั้งแบตร้อนจี๋เลยถ้าใครจะเปลี่ยนแบตก้อนใหม่แล้วใช้งานต่อเนี่ย เครื่องอาจจะไม่ไหวนะคะ อันนี้ลองฉีดล้างคราบตะไคร่น้ำบนอิฐบล็อกนะคะ สำหรับเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงไร้สายตัวนี้ค่อนข้างดีทีเดียวนะคะ แต่ขอหักคะแนนตรงที่มันไม่มีตัวกรองแล้วก็ตัวต่อสายยางมาให้ แล้วก็แบตเตอรี่นะคะ มันใช้ร่วมกับเครื่องมือไร้สายที่เรามีตอนนี้ไม่ได้เลย ก็จะรู้สึกว่าใช้งานแบตเตอรี่ได้ไม่คุ้มเท่าที่ควร เต็มสิบให้คะแนนเครื่องนี้อยู่ที่ แปดจุดห้า ละกันสำหรับท่านใดสนใจเครื่องฉีดน้ำไร้สายนะคะ จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างตรงรายละเอียดของวิดีโอ สำหรับท่านใดที่ชอบการรีวิวสินค้าแบบซื้อจริงใช้งานจริงนะคะ ใช้เงินตัวเองซื้อไม่มีสปอนเซอร์ใดๆ ช่วยกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้หน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ